โอเคครับพี่ อยู่ในเรื่องเดิมแผนภาพเวนนะครับ แล้วก็พี่ยังมีโจทย์จะทำอยู่ ตัวอย่างที่หนึ่งกับถึงสามเนี่ยพี่จะให้ใช้การจัดรูปโดยใช้ความรู้การจัดรูป จากหัวข้อ หนึ่งจุดสาม แต่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ สี่ถึงเจ็ดเนี่ยพี่จะให้น้องใช้แผนภาพเวน คือพี่กำลังบอกว่าปัญหาเดียวกันเดี๋ยวเราเลือกใช้ได้สองวิธี เราลองมาดูวิธีแรกก่อนนะครับ การจัดรูปไม่ได้มีอะไรมากนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดพี่อยากจะเช็คว่าข้อไหนถูกต้องที่สุด ข้อใดที่ซ้ายกับขวาคือตัวเดียวกัน พี่ก็ใช้ความรู้เท่าที่มีอย่างเช่นพี่ทำข้อหนึ่งดูข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยก็ค่อยทำก่อนนะ เราเริ่มจาก x ไปลบกับ y union z และมีบางคนเข้าใจผิด เอามันไปกระจายแบบนี้ ใช่ครับผิดทันทีเพราะเราไม่มีสมบัติข้อนี้ ถ้าตัวนี้เป็น intersect ใช้ได้ ถูกไหมฮะ หรือถ้าตัวนี้เป็น union ที่ intersect กระจายได้ แต่แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำยังไงไม่ได้ทำตามที่สอนครับก็สอนไปแล้วว่าถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องไปจัดการเครื่องหมายลบตัวนี้ก่อน อ่าเครื่องหมายลบต้องกลายเป็น in อะไรฮะ intersect แล้วก็ไปใส่อะไรฮะ complement ส่วนตัวหน้าตัวหลังน้องใส่เหมือนเดิมครับ ทำทันไหมฮะ พอเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยน้องก็ ถ้าน้องคือสังเกตนะว่าน้องต้องทำเป็นสองเล็บออกมา ดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องกระจาย complement เข้าไปข้างในนี้ มันจึงกลายเป็นเท่ากับนะครับ x แล้วก็ intersect เหมือนเดิมตัวนี้กลายเป็น y complement แล้วก็ไป intersect กับ z complement พยายามสังเกตนิดนึงครับเผื่อมองไม่เห็นนะครับ เวลาไอตัว complement เนี่ยมัน ตัว complement ตัวนี้ มันเข้าไปที่เครื่องหมาย union มันจะแปลงร่างกลายเป็นอะไร ไปต้องเห็นนะต้องเห็น โอเคดูให้เห็นนะพอน้องดูปุ๊บน้องเห็นว่า จากบรรทัดบนสู่บรรทัดล่าง complement เคยมีไม่มีแล้วนะครับ เพราะมันเข้าไปอยู่ข้างในทุกตัวแล้ว และมันเข้าไปที่ตัวนี้ด้วย แต่มันไปกระทบให้ไอ union กลายเป็น intersect ทันที พอเป็นแบบนี้น้องเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเครื่องหมาย intersect ข้างนี้ก็ intersect ใช่ไหมน้องกระจายได้ กระจายได้ครับก็กระจาย กระจายตัวนี้ไปเจอตัวนี้ตัวนี้เจอตัวนี้เครื่องหมายเดิม ก็จะกลายเป็นว่า x intersect y complement ไป intersect กับ x intersect กับ z complement พอเป็นแบบนี้น้องก็เคยเรียนมาว่าสังเกต choice หน่อยนะครับ choice มันเป็นลบเห็นไหมฮะ น้องก็ต้องรู้ว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเปลี่ยน complement กับ intersect ให้กลายเป็นอะไรฮะลบ มันจึงกลายเป็น x ลบอะไร ลบ y ทำตัวหลังคล้ายกันครับน้องก็ต้องไปเปลี่ยน intersect กับ complement ให้กลายเป็นลบอีกก็จะกลายเป็น x ลบอะไร ลบ z พอน้องดูแล้วมันตรงกันไหม ตรงกันแปลว่าข้อนี้ถูก เก็ตไหมฮะ ส่วนข้ออื่นก็จะไม่ถูกแต่ว่าที่น้องควรได้หลักการคือว่าดูแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็อาจจะได้ concept เยอะเลย concept ที่หนึ่งคือเจอเครื่องหมายลบสามารถเปลี่ยนเป็น intersect ได้แต่ต้องใส่ complement น้องสามารถกระจาย complement เข้าไปในวงเล็บได้แต่ทุกคนจะต้องโดน complement เล่นงานหมดเลย y ธรรมดาเปลี่ยนเป็น y complement union กลายเป็น intersect ถ้าเกิดตรงนี้เป็น intersect ไอ้เหี้ยนี่จะกลายเป็น union ทันที จากนั้นพอได้เครื่องหมายข้างหน้าเป็น intersect หรือเป็น union แล้วสังเกตนะครับไม่ทำตอนแรกเพราะมันคือลบไงทำไม่ได้ ทำคือผิดแต่ถ้าตัวนี้เป็น intersect แล้วสามารถกระจายได้เลยเห็นไหมพอกระจายได้แบบนี้ปุ๊บไปดู choice หน่อย choice มันเป็นลบเว้ย เปลี่ยนตรงนี้เป็นลบซะเปลี่ยนได้นี่โอเค เอาละนี่คือ ข้อที่หนึ่ง อ่าส่วน choice อื่น ก็คงทำคล้ายๆกันอย่างเช่นสมมติว่าข้อนี้นะดู choice สี่ choice สี่ยังไงก็ผิดนะครับเพราะว่า choice หนึ่งถูกไปแล้ว เดี๋ยวพี่ดู choice สี่ choice ที่สี่
ดึง x ออก
ใช่ใช่ใช่ข้อที่สี่ทำยังไงข้อที่สี่คือน้องต้องดูว่ามันมี x เดี๋ยวก่อน อ่า
ทำไมอันหนึ่ง x เป็น intersect
ทำไม่ได้ปะ
ใช่ปะ
ใช่มันคนละเครื่องหมายกัน
Intersect
มันมั่ว คือมันมั่วเลย มันมั่วไม่มีความสัมพันธ์ใดเลยเพราะตอนแรกพี่จะไฮไลท์ตรงนี้ว่าไอเฮียก็ไม่เหมือนกันทำไม่ได้จะดึงตัวร่วมก็ทำไม่ได้ อ่า ทำไม่ได้ครับ
มีข้อสอง
มันมั่ว มันเขียนมั่วมันเขียน มั่ว
มี complement
ผิดแน่ๆนะผิดแน่ๆ
ข้อสองเป็น complement ข้อสองมันมี complement
ข้อสองเนี่ยถ้าจะผิดก็คือไม่มีอะไร
ไม่มี complement
ใช่ คือจากลบเปลี่ยนเป็น intersect ไอ้ตัวหลังต้องใส่อะไรด้วย อ่าตัวนี้หายไปใช่ไหม ตัวนี้หายไป โอเคเอาล่ะเดี๋ยวพี่ลองไปดูข้อที่สองครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง อ่า ยังไงมันก็มั่ว
ข้อแรกมั่วปะ
มั่ว ข้อแรกมั่วแน่นอนฮะแต่แต่ไม่เป็นไรครับพี่บอกว่ามั่วเนี่ยน้องอาจจะไม่รู้สึกเหมือนพี่ก็ได้นะพี่อนุญาตอยู่นะครับ น้องอาจจะจำพอพี่บอกมั่ว คนส่วนหนึ่งก็บอกมั่ว อีกส่วนหนึ่ง ก็งงว่ามั่วยังไง ไม่รู้เรื่องเลย อ่ะตกลงพี่ยังเปิดรับ ความคิดนั้นนะครับว่า มั่วยังไง ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เคยตอบเลย
โอเคไม่เป็นไรครับมันมีวิธีอื่นในการบอกว่ามันมั่ว โอเคอันนี้ ผิดแน่
คือข้อสองมี complement
มันมั่ว แต่พี่ใส่หมายอะไรเอ่ยไว้สำหรับบางคนว่าอะไรวะมั่วยังไง ต่อมาพี่จะดูอันนี้
มี complement
อันนี้เนี่ย ใช่ครับมันมันผิดตรงนี้แต่มันเช็คได้เลยว่ามันต้องเป็นอะไร ตรงนี้หายไป โอเคนะ พอต่อมา
มันกระจายเข้าไป
อ่ะอันนี้คล้ายๆเดิมเลย คล้ายๆเดิมเลยคือว่าข้อสามเนี่ยคล้ายเลย คล้ายข้อที่แล้วเลย ก็หมายความว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะต้องทำการอ่าเขาเรียกเปลี่ยนเครื่องหมายลบนี่ก่อน ใช่ไหม ก็เป็น x แล้วเปลี่ยนลบเป็น in อะไร intersect ไอตัวหลังก็เติมอะไรให้มัน เติม complement เข้าไปจะเห็นว่าตอนนี้ complement มาละ จากนั้นพี่ก็กระจาย com เลย complement ก็จะกลายเป็น y complement แล้ว union เอ่อ intersect เจอ complement กลายเป็นอะไรฮะ union แล้วก็ z ก็จะกลายเป็น complement จากนั้นก็ทำการกระจายเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็เป็น x intersect y complement union กับ x intersect z อะไรฮะ complement จากนั้นเราก็เห็นเครื่องหมายลบใน choice เราก็เลยเปลี่ยนเป็นลบดังนั้นเราต้องเปลี่ยน intersect complement intersect complement ให้กลายเป็นเครื่องหมายลบ ตัวนี้กลายเป็น x อะไรครับ x ลบ y ฝึกทำบ่อยๆครับเดี๋ยวก็เซียน x ลบ z เวลาทำไปต้องมีภาพต้องมีคำบรรยายตัวเองนะครับ เวลาน้องทำน้องอาจจะบรรยายในใจก็ได้ แต่น้องต้องรู้ว่าที่น้องทำน้องมีเหตุผลที่มานะครับไม่ใช่แบบรู้สึกว่าอย่ารู้สึกว่าไม่เอา น้องถ้าอยากจะเก่งต้องตัดคำว่าผมรู้สึกว่าทิ้งให้ได้ หนูรู้สึกว่าตัดให้ตัดเลยฮะเพราะว่าถ้าน้องยังรู้สึกอยู่เนี่ยไม่ได้ครับมันต้องใช้ข้อเท็จจริง ใช้คำว่าหนูรู้มาว่า หนูรู้มาว่า โอเคหนูรู้มาว่าเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามึงรู้จากไหน ถ้าหนูรู้สึกว่าพี่หาไม่เจอมึงรู้สึกตรงไหนยังไง ไม่รู้สืบค้นกันยาก แต่ถ้าผมรู้มาว่า หรือผมเคยเรียนมาว่า พี่ถามเรื่องพี่คุยกับทันถามว่า ผมรู้มาว่า หรือถามว่าผมเรียนมาว่า พี่ถามว่ายังไง มึงเรียนมายังไง ใครสอนมึง อย่างน้อยๆไม่ได้ผิดแค่มึงอะผิดอาจารย์มึงด้วย โอเค ถ้าจะถูกก็ถูกทั้งน้องและอาจารย์ด้วย ถูกสองคน นั้นจะต้องมีคนรับผิดชอบกับความรู้นั้นให้ได้ นั้นน้องต้องกล้าที่จะบอกว่าแหล่งที่มาน้องคือใคร แต่เกิดน้องผมรู้สึกว่าพูดยาก เพราะความรู้สึกเป็นเสรีภาพ ไม่มีถูกผิด แต่ถ้ารู้มามีถูกมีผิดครับ โอเค ผมคิดว่าไม่ผิดครับคำนี้ไม่ผิด ต่อนะครับ ดังนั้นข้อที่สามถูกไหม ถูกเนาะ โอเค ส่วนข้อที่สี่ ที่จะผิดเพราะว่าข้างด้านซ้ายมันเหมือนข้อสามไง แต่ข้างขวาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันที่ต้องแก้คือต้องเป็นอย่างนี้เนาะ และพอน้องทำข้อหนึ่งข้อสามเอ่อข้อหนึ่งข้อสองแล้วน้องพบความจริงแล้ว น้องว่าสองตัวนี้อ่ะไปเอาไปถามว่าช้อยหนึ่งนี้ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ ถูก นั่นแสดงว่าน้องอาจจะใช้หลักคิดว่า เออ ต่อไปกูกระจาย กูกระจายเลย กระจายตัวแรก ได้เป็นก้อนนี้ กระจายอีกตัวหนึ่งตัวที่สองตัวหลัง กระจายตัวหลัง ก็ได้ก้อนหลังใช่ไหม แต่ให้ กลับเครื่องหมาย เห็นไหมครับ ก็จะสามารถที่จะให้ตัวนี้กลายเป็นอะไรได้ละตอนนี้ สูตรทำไมเพราะหลังจากที่น้องทำฟังพี่เข้าใจ ไปทำเองเข้าใจ แล้วทำไมต้องทำซ้ำในห้องสอบ เห็นไหมฮะ สรุปไปเป็นสูตรซะไปจดเพิ่มเขียนเพิ่มได้เองเลยครับ เพราะถ้าเกิดต้องเจอมันแล้วทำซ้ำอีกเก่งเกิน ในห้องสอบมึง ในห้องสอบครับไม่ใช่ทำการบ้านส่งครูครับ อย่าทำยาวครับ ในจำไว้นะเราอุตส่าห์มาเรียนเพื่อต้องการได้ข้อสรุปบางอย่างถ้าได้ข้อสรุปแล้วก็เอาไปใช้ แต่ก็ต้องไม่ลืมที่มาเพราะคนบางคนเนี่ยไปทำข้อสอบเนี่ยก็เพื่อไปแข่งขันให้ตัวเองผ่านแต่บางคนเนี่ยอาจจะอัปเกรดตัวเองไปสู่ความเป็นอาจารย์ได้ โอเค เหมือนอย่างพี่บอกพี่ฟลุ๊กเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดีแต่อาจจะไม่ใช่อาจารย์ที่ดี พี่โก้อาจจะไม่ใช่นักเรียนที่ดีในตอนต้นแต่อาจจะเป็นอาจารย์ที่ดี เห็นไหมฮะ พี่ฟลุ๊กกับพี่โก้สามารถทำเรื่องเดียวกันได้ ชีวิตปลอดภัยเหมือนกันได้ แต่พี่ฟลุ๊ก อาจจะไม่มีบทบาทได้เป็นอาจารย์เลยก็ได้ ส่วนพี่โก้เป็นอาจารย์ได้เพราะคนเป็นอาจารย์ต้องมีความผิดพลาดเยอะมาก คนเป็นครูต้องพลาดเยอะมากๆเลย เคยผิดมาเยอะแล้วแก้มาเยอะจึงรู้ว่าผิดยังไงจึงรู้ว่าแก้ยังไงแต่คนที่ไม่ไม่เคยผิดเลยมันจะรู้ได้ไงว่าแก้ยังไง โอเค ต่อนะครับคราวนี้พี่จะมีอีกอันนี้ฮะ อีกสักข้อหนึ่งเขาถามว่าข้อใดถูกอ่ะพอน้องรู้แล้วน้องคิดว่าข้อนี้ถูกหรือผิด
ข้อแรกผิด
ผิดไหมผิดเพราะถ้าที่ถูกคือ
ต้องสลับเป็น
ต้องสลับเป็นอยู่นะฮะ
ยูเนียน
ยูเนียนอันนี้น้องรู้ละไม่ต้องทำซ้ำ โอเคงั้นข้อแรกผิดไป พอมาข้อนี้ถูกหรือผิด ผิดเพราะว่าถ้าเกิดน้องจะทำยิงข้อที่สอง ใช่ครับมันจะต้องเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบให้กลายเป็นอะไรก่อน intersect แปลว่าทุกอย่างเหมือนเดิม y union z พี่ต้องเปลี่ยนเป็น intersect และ com อะไร complement แต่เมื่อพี่กระจาย complement เข้าไปปุ๊บเนี่ย
ยูเนียนต้องเปลี่ยนเป็น intersect
ใช่ครับแปลว่าจุดนี้ที่ผิดเนี่ยก็คือต้องเป็น in อะไรฮะ intersect พี่โยงเหมือนนี้เขาไม่ได้เขียนหมดนะแต่น้องเข้าใจนะ เข้าใจว่าถ้าจะถูกคือต้องแบบนี้ เห็นไหมโอเค พอมาข้อที่สามข้อที่สามผิดตรงไหนครับ
คอมพลีท
ไม่มี complement ถูกไหมแกตอบข้อไหนเลยครับก็ไม่ต้องคิดข้อสี่จบ ถูกไหม ไม่ต้องคิดจบ
นี่มันต้องกลับเครื่องหมาย
กลับขึ้นมาไหน
มันต้องเป็นยูเนียน
ข้อไหน ข้อสี่ไหมโอเคดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโต้แย้งดีพี่ชอบพี่โคตรชอบเลยเพราะว่ามันทำให้เราแบบได้มีเรื่องคุยกันบ้าง และเมื่อเราคุยเรื่องที่เราขัดแย้งกันจนเราเข้าใจร่วมกันได้นั่นคือนั่นคือ นั่นคือกลยุทธ์ ในการอยู่ด้วยกันครับ บางคนชอบอยู่กับคนที่ไม่ขัดแย้งมึงจะไม่เติบโตเลยครับมึงอยู่กับคนที่เห็นด้วยกับมึงทุกอย่างนะ มึงจะเติบโตได้ไง ขณะมึงทำเรื่องเหี้ยๆมันยังบอกว่าใช่เลยอะ แต่เกิดมึงทำเรื่องเหี้ยๆนะบอกไม่ได้แล้วมึงมาคุยกัน จนเหตุผลมันหักล้างกันจนเราได้ทำเรื่องที่แตกต่างจากที่เราเคยทำ อันนั้นคือสังคมจะเติบโตได้ โอเค แต่ก็ต้องระวังนะครับความขัดแย้งก็นำไปสู่สงครามได้ พี่ลองทำดูนะครับข้อนี้ถ้าจะต้องทำคือต้องเปลี่ยนลบนี้ก่อนใช่ไหม
อืมก็เป็น intersect Z
ต้องเปลี่ยนลบนี้ก่อน อ่ะเปลี่ยนนี้ดังนั้นพี่ต้องเขียนลอกของเดิมก่อนก็เป็น
complement
x intersect y แล้วก็ z แล้วพี่ก็เปลี่ยนลบเป็น intersect แล้วก็ complement
แล้วก็กระจาย
จากนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องกระจายจากด้านหลังเข้าไป กระจายเข้าไปก็กระจายไปที่ตรงนี้ทีหนึ่งกระจายไปตรงนี้ทีหนึ่งเครื่องหมายตรงกลางเหมือนเดิม ก็คงจะได้กลายเป็น x intersect z complement แล้วก็ intersect ใช่ไหม
Y
intersect y intersect z com อะไร complement และจากนั้นพี่ก็เปลี่ยน intersect กับ complement
จบเลยพี่
ให้กลายเป็นอะไรฮะ
แล้วจบเลยพี่
เป็นลบก็เป็น x ลบอะไร ลบ z ขออนุญาตเขียนให้จบนะครับขอโทษ แล้วก็ y ลบอะไร ลบ z ถามว่าตรงไหม
ตรง
ตรง ซึ่งเมื่อกี้ต้นน้ำบอกว่าข้อสี่ผิดต้องเปลี่ยนเครื่องหมายต้นน้ำครับ ที่เราคุยกันเรื่องสูตรเนี่ยเป็นการกระจายเครื่องหมายลบจากข้างหน้าเข้าไป จึงต้องเปลี่ยน เห็นไหมฮะ แต่อันนี้เป็นการกระจายเครื่องหมายลบจากด้านไหนฮะ
หลัง
ด้านหลังครับมันคนละเรื่องกันฮะ เห็นไหมดังนั้นตรงนี้จึงกลายเป็นอีกสูตรหนึ่ง ดังนั้นการตอนนี้สรุปแล้วเครื่องหมาย intersect ไม่ว่าจะอยู่หน้าอยู่หลังเครื่องหมาย union ไม่ว่าจะอยู่หน้าหลังกระจายได้ถูกต้องไหมซึ่งไม่มีอะไรพิสดารแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยหน้าก็กระจายได้หลังก็กระจายได้แต่ถ้ากระจายจากด้านหน้าต้องกลับอะไรฮะกลับเครื่องหมายแต่ถ้ากระจายจากด้านหลังไม่ต้องกลับเครื่องหมายสังเกตครับไม่กลับจริงๆนะฮะ intersect สังเกตนะครับ intersect ตรงนี้ ตัวนี้เป็นอะไรด้วย เหมือนเดิมครับสังเกตหน่อย เหมือนเดิม พี่เขียนแล้วนะตรงนี้คือสูตรนะ มันมีสองสูตรแล้วนะ แปลว่าตอนที่เรียนเนี่ยตอนที่พี่ยังบอกทักษะว่าตอนที่เรียนใครๆก็สอนเราแบบเบสิกพื้นฐานเหมือนกันทุกคน แต่คนที่ไปทำโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ทำโจทย์เพื่อจะรู้สึกอะไรเราเขาต้องการต้องการทำโจทย์เพื่อค้นหาบางอย่าง บางอย่างที่ในเนื้อหาพื้นฐานมันไม่มีแล้วพอเขาได้มาเขาจะจดสรุปเอาไว้ นั่นคือประสบการณ์เพราะว่าทุกครั้งพี่ที่ทำพี่ทำแบบนี้ในตอนเรียนเนี่ยพี่รู้สึกว่าไอสัตว์ออกมาดิออกมาเลยเฮีย ยิ่งทำโจทย์มากยิ่งเจอเยอะที่เราทำโจทย์เพื่อต้องการหาสิ่งที่แตกต่างที่อยู่บนพื้นฐานเนื้อหาแล้วเราก็ record มันเป็นฐานข้อมูลเราไว้ ส่วนคนที่อ่านแต่หนังสือแล้วไม่ทำโจทย์เลยเนี่ยน้องก็จะแพ้เขาในเรื่องนั้นแพ้อยู่แล้วยังไงก็แพ้เพราะถ้าเกิดไปทำกันมึงทำนานกว่าเขาแน่กว่ามึงจะหาว่าข้อนี้ถูกไอ้เหี้ยนี่จำสูตรได้แล้วมันเห็นปุ๊บไอ้เหี้ยกระจายจากด้านหลังกูต้องไม่กลับเครื่องหมายแต่ถ้ากระจายจากด้านหน้าเครื่องหมายลบกระจายจากด้านหน้าต้องกลับเครื่องหมาย เก็ตไหมครับ ดังนั้น พี่เลยเขียนให้ชัดว่าเผื่อน้องลืมนะครับ อันนี้มี ของดี แถวๆนี้นะ คือน้องต้องรู้ครับชีตน้องเนี่ยจะให้เหมือนกันทุกหน้าไม่ได้มันต้องมีบางจุดที่เป็นจุดสำคัญ โอเคมีของดีแถวๆนี้ อันนี้ก็มีของดีเหมือนกัน
ไปตอบเสร็จ
อืม โอเคครับได้สองสูตรเพิ่มแล้วนะ ตกลงแล้วไม่ว่าจะเป็น intersect union complement ลบกระจายได้ไหม
เข้าใจไม่ได้
กระจายในเข้าไปในวงเล็บได้ไหม
ถ้าเอาสูตร
ได้หมดเลยครับได้หมดแล้วครับตอนนี้ได้หมด ใช่แล้วแต่ว่าอ่าใช่ต้องบอกว่ากระจายได้แต่ผลลัพธ์ต้องระมัดระวังดีๆ ว่าต้องกลับหรือไม่กลับ ยังไงถ้าเป็น complement นะกลับอยู่แล้วใช่ไหมโดยไม่กลับแต่เครื่องหมายลบเนี่ยถ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ยกลับไหม กลับถ้าด้านหลังกลับไหม ไม่กลับไปดูเองครับไปดูซ้ำครับ โอเคมีอยู่รุ่นหนึ่งนะพี่ไม่รู้บ้าอะไรจู่ๆก็เอาเพลงจีนมามาสอน รุ่นเก้ามั้งจะจำไม่ผิดรุ่นเก้า รุ่นเก้าเอาเพลงจีนมาสอนรุ่นเก้าคือรุ่นพี่ของเอมมี่แหละ ไม่รู้ร้องได้ไหมเนี่ย เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ซึ่งพี่เคยร้องให้ฟังตอนคริสต์มาส จนนี้มันยังอยู่ในหัวเลย ทำไมพี่เอาเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาภาษาจีนกูก็ไม่รู้จักมึงไม่รู้จักมึงกับกูไม่รู้จักเหมือนกันดีเรามาร้องเพลงเดียวกันจะได้วัดกันว่าจริงแล้วมันอยู่ที่ความพยายามเว้ย มันอยู่ที่ความพยายามครับแล้วเราก็ร้องได้จนเนี้ยจนลูกลูกศิษย์พี่ของคนอ่ะบางคนไปเลี้ยงหลานอ่ะแม่งอัดคลิปไปดูร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กล่อมหลาน ไอ้เหี้ยแม่งร้องได้ด้วยผ่านมาแล้วสี่ปีนะมันยังร้องอยู่เลย เออว่ะเห็นไหมความทรงจำถ้าเกิดเราทำกับมันอย่างซ้ำๆเนี่ยมันก็ทำได้อะ เหมือนพี่เนี่ยร้องได้เลยเป็นเพลงในเป็นเพลงแบบเพลงเอกพี่เลย เดี๋ยวเรามาทำแบบใช้แผนภาพเวนดีกว่าครับ แผนภาพเวนเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอย่างเช่นสมมติว่าเราจะทำข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่หนึ่ง เราไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับ วิธีการใช้แผนภาพเวนดูนะฮะข้อที่หนึ่ง การทำแผนภาพการใช้แผนภาพเวนอธิบาย อาจจะดูเสียเวลานิดนึง แต่ว่าต้องเขียนแผนภาพเวนของทั้งซ้ายและขวา ออกมา อาจจะงงหน่อยนะครับพี่ทำให้ดู พี่อยู่ในช้อยหนึ่งนะครับแต่ช้อยหนึ่งเนี่ยมันมีซ้ายกับขวาใช่ไหม มันมีซ้ายคือนี้และมีขวาคือนี้ วิธีการทำคือน้องทำซ้ายเสร็จก่อน แล้วทำขวาเสร็จถ้ามันเป็นรูปเดียวกันก็ใช่ เริ่ม x ไปลบ ผลลัพธ์ที่เกิดจาก y ลบ z x คือใคร อ่ะพี่ต้องเขียน x กับ y เนาะ แล้ว z ด้วยชิบหายเยอะจัง
เขียน A B
มันมีสามตัวครับพี่เขียนแค่สองตัวพี่ต้องแก้หน่อย ขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มเป็น x y z โอเค อ่าเดี๋ยวพี่ขอดูข้อที่ เอ๊ะกำลังหาข้อที่ผิดปกติปึ๊บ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  เอางี้ว่ะอ่าพี่ถามว่าน้องว่าอันนี้ อันนี้ถูกหรือผิด ถูกไหมเพราะมันกระจายจากด้านไหน ด้านหลัง ใช่ ใช่ ใช่ไหมใช่ข้อนี้ถูกไหม ถูกแปลว่าข้อนี้ตอบข้อสามนะ งั้นข้อถูกพี่ไม่พูดนะพี่จะพูดข้อผิดนะ โอเค ข้อผิด ข้อแรกก่อนนะ x อันนี้ผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าข้อสามถูกไปแล้วแต่พี่อยากถามว่าผิดยังไง ถ้าน้องจะใช้สมบัติก็ได้อ่าใช้สมบัติก่อน สมบัติพี่จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายลบให้กลายเป็นอะไร intersect อันนี้ y แล้วเครื่องหมายลบข้างในพี่ก็เปลี่ยน intersect เหมือนกัน แล้วก็ z แต่ว่า intersect ของสีแดงก็ต้องมี complement สีแดงใช่ไหม intersect ของสีน้ำเงินก็ต้องมีอะไรด้วย complement ของสีน้ำเงิน get ไหม คือลบใครลบมันอะไอ้ลบของแดง ลบสีแดงก็ต้องเปลี่ยนเป็น intersect กับสีแดง ลบของสีน้ำเงิน ก็ต้องเปลี่ยนเป็น intersect กับน้ำเงิน จากนั้น intersect ดูแล้วเทียบได้เลยนี่ใช่ไหม ตรงกัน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 ไม่ตรงกัน
เดียว
เห็นไหมครับผิดตรงนี้ครับ งั้นข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งไม่ได้ใช้แผนภาพเพราะว่าสามารถใช้สมบัติพิสูจน์ได้ มาข้อที่สองผิดตรงไหน
Z complete
complement โอเค ส่วนข้อที่สี่ผิดตรงไหน มันต้องมีอะไร complement ใช่ไหมโอเค พี่จะลองทำข้อสี่โดยใช้แผนภาพให้ดู x ซ้ำ y แต่ไม่เอา z น้องน่าจะรู้นะ x ซ้ำ y x ซ้ำ x ซ้ำ y ใช่ไหม พื้นที่ตรงไหน x ซ้ำ y น้องว่าตรงนี้ไหม แต่เขาบอกว่าห้ามเอาใคร
หมดแล้ว
แปลว่าน้องต้องตัดตรงนี้ออกไปก็จะเหลือแค่ตรงนี้ นั้น x ซ้ำ y x ซ้ำ y ไม่เอา z คือตรงนี้ ข้อสี่พี่กำลังไฮไลท์อย่างนี้นะครับนี่คือสีแดงตัวนี้คือพื้นที่ที่น้องเห็นอยู่เราเรียกว่า x ซ้ำ y ไม่เอา z ต่อมาตัวนี้คือ เอ๊ะ อ่าใช่ อันนี้คือมันมี z ด้วยใช่ไหม ไอ้คือ x ซ้ำ y ซ้ำอะไร อ่า x ซ้ำ y ซ้ำ z แปลว่าพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้เอาเอาแค่นี้นะไม่เอา complement นะไอ้ complement พี่ใส่ไว้เอง
ตรงกลางเลย
อ่ามันคือตรงกลางแสดงว่าพื้นที่มันพื้นที่เดียวกันไหม ไม่แปลว่ามันไม่เท่ากัน นี่คือใช้แผนภาพเวนอธิบายแต่แผนภาพเวนคือต้องทำทางซ้ายและขวาพร้อมกัน และดูว่าพื้นที่มันคือที่เดียวกันไหมถ้าที่เดียวกันแปลว่าไอเนี่ยเท่ากัน แต่ถ้าคนละพื้นที่กันก็ไม่เท่ากัน อืม พี่เริ่มขี้เกียจแล้ว ขี้เกียจจริงๆเรามาทำแบบอันนี้ว่าอันไหนสามารถใช้สมบัติพิสูจน์ได้เราใช้สมบัติอันไหนใช้ไม่ได้เราใช้แผนภาพเวน ดีไหมเราจะตัดสินทุกข้อเริ่มอย่างอันนี้ โอเคพี่ดูว่าเขาเปลี่ยนนี้เป็นนี้ make sense แล้วมันก็ใส่คอมอะไร complement แต่ตัวนี้ผิดไหม ผิดต้องเป็นอะไรครับ intersect ผิดตรงนี้ พอมาอันนี้ อันนี้ หน้าตาเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย ผิดตรงไหน
นี่ถูกแล้วดิ
ถูกไหม อ่าใช่เพราะมันเพราะว่าถ้าอันนี้มันถูกใช่ไหม มันก็กระจายเข้าไปตุ้มเอ้ยใช่เว้ยใช่ไหมกระจายไปที่ intersect ได้เป็น u อะไร กระจายไปที่ z complement com com แล้ว com หาย โอเคตรงครับตอบข้อไหนครับ ข้อสองแต่ข้อสองถูกปรับมาจากข้อหนึ่ง อันนี้ก็แก้ตรงนี้ใช่ไหม อืมอันนี้ก็ เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ มาอันนี้บ้าง เราต้องหาข้อที่เราเช็คเช็คด้วยตาได้ก่อนเช็คข้อสามก่อน ข้อสามเช็คก่อน ถูกไม่ถูกเปลี่ยนตัวนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม ส่งคอมเมนต์มาใช่ไหม เปลี่ยนลบ อ่าผิดละผิดตรงนี้ต้องเป็นอะไรฮะ intersect ถูกไหม intersect อ่าข้อสี่ก็ผิดใช่ไหม
คอมฟรี
ผิดต้องขาดต้องมี complement อ่า ข้อนี้ ข้อนี้
ถูกแล้ว
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมีเอาเป็นอย่างนี้และ complement ใช่ไหม
ตัวที่เหมือน
ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้และ complement ใช่ไหมไอ้เหี้ยมันก็คืออันนี้ใช่ไหม
อันเดิม
อ่าไปเอาอันนี้มา แล้วกระจายเข้าไปปึ้ง กระจายไปปึ้งกระจายไปอ่ะถูกไหมถูก อันนี้ พี่ใช้แผนภาพเวนนะ ใช้แผนภาพเวน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง มีซ้ายกับขวา โอเค x ลบ y ลบ z จุดตรงไหนวะดูดี พี่จะ ไฮไลท์ตัวนี้นะ x ลบ y ก่อน x ลบ y ดู x ดู y ไม่เอา y แปลว่าได้ตรงนี้ ถูกไหม แต่เขาสั่งให้แค่ยังไงอีกลบอะไร ตัด z อีกตรงไหนมี z ตัดทิ้งเลยก็ต้องตัดตรงนี้ออกอีกแปลว่า x ลบ y ลบ z ก็คือตรงนี้ อันนี้ แก้หน่อย ปรับหน่อยจะได้ง่ายเป็น x ลบอะไรฮะ เพราะว่าพี่สามารถเปลี่ยน intersect เป็นลบได้ โอเค x ลบ y และซ้ำ z x ลบ y คือตรงนี้ ใช่ไหม แต่ถ้าไปซ้ำกับ z ก็ต้องตรงนี้ไหม โอเคแปลว่ามันอยู่พื้นที่ไอ้ตัวนี้ พื้นที่นี้ มันคนละพื้นที่กันก็เลยเท่ากันไม่ได้ เห็นไหมครับถ้าไหนสามารถใช้สมบัติได้ในการพิสูจน์ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็ใช้ไปถ้าใช้ไม่ได้แล้วอยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงใช้แผนภาพเวนก็จะเคลียร์กว่า ก็จะชัดกว่าแต่บางครั้งแผนภาพเวนต้องมีการปรับสักเล็กน้อย เพราะถ้าน้องต้องไปไฮไลท์ x แล้ว y complement นึกภาพตามพี่นะ x y complement คือไม่เอา y ไม่เอา y ไม่เอา y ก็อย่าแตะ y อย่างพี่แรงเงาไม่แตะ y เลยนะ เห็นไหม แล้วเหล่านี้ทั้งหมดพี่ไม่เอา y เลยนะ แล้วที่มันเป็นไงกัน ซ้ำกันใช่ไหมซ้ำกันก็ต้องเป็นเส้นไขว้ใช่ไหม ตัวไหนเป็นเส้นไขว้วะเห็นยังเส้นไขว้ ตรงตรงนี้ไหม ใช่ไหม ถูกไหมใช่ซึ่งมันทำให้ยากกว่าพี่ว่าอันเนี้ยดูง่ายกว่าเยอะ โอเคครับพี่คิดว่าอันนี้น้องก็ลองไปทำเองได้แล้วนี่คือข้อสอบที่พี่จะเทสน้องครับ ตามนี้ครับแล้วพี่เอาข้อสอบนี้มาจาก มาจากความมาจากข้อมูลที่มีในหัวว่าถ้า ใครสักคนหนึ่งอยากจะทำเรื่องเซตแล้วสอบ A level ให้ได้คะแนน ก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้ ผ่านด่านข้อสอบพี่ได้ครับใครพี่มั่นใจใครได้แปดสิบ เก้าสิบเต็มแล้วทิ้งไว้นานก็ยังได้ระดับเดิมอยู่ยังไงก็สอบติดทุกอย่าง โอเคจบไปอีกเรื่องหนึ่ง